ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับของพรรคประชาชนเนี่ยที่ได้รับเลือกเป็นร่างหลักเนี่ยมีเนื้อหาสาระใจความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ คลิปนี้มาฟังกันค่ะ โดยหลักการแล้วเนี่ยร่างรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมในมาตรา 156 ของรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 นะคะ และก็เพิ่มเติมหมวด 15/1 นั่นก็คือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมานะคะ โดยหมวด 15/1 ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยจะมีมาตรา 256/1 ถึง 256/39 ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าหมวด 15/1 การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยในฉบับร่างของพรรคประชาชนเนี่ยเขามีเนื้อหาสาระสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ยเขาจะมีกลุ่มคนมา 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยเขาเรียกว่าคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งสิ้น 35 คนนะคะ โดยรัฐสภาเนี่ยจะเป็นผู้คัดเลือกจากบัญชีรายชื่อบุคคลที่สมควรได้รับการคัดเลือก 70 คนนะ โดย 70 คนเนี่ยจะเป็นบัญชีรายชื่อที่มาจากการเลือกตั้งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยเขาจะเรียกว่าสภาที่ปรึกษายกร่างรัฐธรรมนูญเนาะมีทั้งสิ้น 100 คนด้วยกันนะคะ โดย 100 คนเนี่ยก็จะมาจากการเลือกตั้งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง โดยแบ่งเขตเป็นจังหวัดนะคะสำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นบุคคลที่สมควรได้รับการเลือกตั้งเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ แล้วก็ ผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญ ก็จะถูกบัญญัติไว้ในมาตรา 256/3 แล้วก็ 256/8 นะคะ ซึ่งค่อนข้างมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะ แต่ที่แตกต่างกันชัดเจนก็คือเรื่องอายุค่ะ กรรมาธิการเนี่ยอายุจะต้องไม่ต่ำกว่า 25 ปีนะ ส่วนที่สมาชิกสภาที่ปรึกษาเนี่ยจะอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีสำหรับคุณสมบัติอื่นๆนะคะ ก็ลองไปศึกษากันดูได้นะ เผื่อใครสนใจนะ แล้วเกิดร่างที่แก้ไขใหม่ ฉบับเนี้ยผ่าน กระบวนการสุดท้ายจริงๆนะคะ ก็ลองเตรียมตัวเผื่ออยากจะลงรับสมัครเลือกตั้งแล้วกันเนาะทีนี้พอเรามีกลุ่มบุคคลขึ้นมา 2 กลุ่มแหละจะมาทำหน้าที่ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เราเนี่ย เราก็จะต้องมาดูหน้าที่และอำนาจของแต่ละกลุ่มบุคคลเนาะหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะ ชื่อก็บอกแล้วหน้าที่หลักๆ ก็คือจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะ โดยจะต้องจัดทำให้เสร็จสิ้นภายใน 270 วันนับแต่วันที่มีการประชุมคณะกรรมาธิการครั้งแรกนะคะ โดยเสนอต่อรัฐสภาให้ความเห็นชอบนะ และก็ยังมีหน้าที่ในการจัดทำร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะคะ ให้เสร็จสิ้นภายใน 180 วันนับแต่วันที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษานะคะ ส่วนอำนาจและหน้าที่ของสภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญนะก็มีหน้าที่รับฟังรวบรวมความคิดเห็นของประชาชนนะในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะคะโดยนำความคิดเห็นเนี้ยไปเสนอต่อคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะแล้วก็มีหน้าที่ในการเข้าถึงเผยแพร่เนื้อหาสาระและก็ความคืบหน้าในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับทราบ รวมถึงมีหน้าที่แจ้งให้สสสวคณะรัฐมนตรีหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยแสดงความคิดเห็นหรือว่ามีข้อเสนอแนะที่เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยได้จัดทำขึ้นนะคะโดยสรุปแล้วเนี่ยอำนาจหน้าที่ของสภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นฝ่ายรวบรวมความคิดเห็นละกันเพื่อส่งให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยได้จัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาดูกรอบเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญกันนะคะในมาตรา 256/26 เนี่ยเขาก็ได้บัญญัติเนื้อหาสำคัญนะเอาไว้ 9 ข้อเนาะซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยจะต้องมีเนื้อหาสำคัญครบทุก 9 ข้อก็คือครอบคลุม 9 ข้อเนี้ยโดยจะต้องรับรองความเป็นราชอาณาจักรและก็การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะทีนี้เรามาดูถึงการพิจารณารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามมาตรา 256/26 กันตรงนี้แหละมันเป็นแบบ flow chart สำคัญเลยของ กระบวนการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะ คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีหน้าที่เสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะให้ประธานสภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญนะประธานสภาเนี่ยก็จะต้องมีการจัดให้ประชุมร่วมกันระหว่างคณะกรรมาธิการกับสภาที่ปรึกษานะคะภายใน15วันเนาะแล้วตัวประธานกรรมาธิการเนี่ยก็จะเสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ประธานรัฐสภา ประธานรัฐสภานะคะก็มีหน้าที่จัดให้มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภานะโดยรัฐสภาเนี่ยจะแก้ไขเพิ่มเติมเนื้อหาที่คณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเสนอมาไม่ได้แล้วนะคะทีนี้ภายใน15วันเนี่ย ที่มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเนี่ยก็จะต้องมีการลงคะแนนโดยเปิดเผย ซึ่งคะแนนที่จะเห็นชอบเนี่ยคะแนนเสียงจะต้องเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของรัฐสภานะคะเมื่อเห็นชอบเนี่ยก็จะเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการทำประชามตินะตามมาตรา 256/30 นะคะแต่หากไม่เห็นชอบเนี่ยร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็เป็นอันตกไปนะคะทีนี้เรามาดูกันเมื่อเห็นชอบปั๊บเนี่ยก็จะต้องทำประชามติ การทำประชามติเนี่ยหากเห็นชอบนะคะประธานรัฐสภาก็จะนำร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยขึ้นทูลเกล้าต่อพระมหากษัตริย์ต่อไปนะคะแต่ถ้าหากไม่เห็นชอบเนี่ยทำประชามติแล้วไม่เห็นชอบเนี่ยร่างก็จะตกไป ทีนี้ร่างที่ตกไปเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการยื่นญัตติ ให้นำร่างนั้นขึ้นมาพิจารณาใหม่นะคะ ซึ่งรายละเอียดจะอยู่ในมาตรา 256/39 ลองไปอ่านกันดูนะคะ จะเห็นได้ว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะ โดยโมเดลของพรรคประชาชนเนี่ย ภาคประชาชนจะมีบทบาทมีส่วนร่วมในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะ ขึ้นในแต่ละขั้นตอนพอสมควร ทั้งนี้นะคะ ร่างที่แก้ไขดังกล่าวก็เพิ่งผ่านวาระแรกนะคะ ในขั้นรับหลักการนะ แล้วก็มารอติดตามกันต่อไปนะคะ ในวาระ2นะคะ พิจารณารายมาตราแล้วก็วาระ3ต่อไปนะคะ